อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ้าวสัปดาห์นี้เรามาพบกับเจกูกะราอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เจกูกะราจะมาสอนในหน่วย การเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนให้นักเรียนอ่านดูอาก่อนนะคะ ยกมือทั้งสองข้างค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัม มินลิซานี ยัฟกะฮู กอลี ร็อบบิซิดนี อิลมัน นาฟิอัน วะรซุกนี ฟะฮมัน อามีน อ่ะต่อไปนะคะ เราอ่านดูอาเสร็จแล้ว ต่อไปเราไปออกกำลังกายก่อนนะคะ อ่ะไปกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงว้าวว้าวว้าว โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหา ไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
นี้เราก็มาเข้าสู่ในช่วงกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้เจกูอาราจะมาสอนในเรื่องหน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะอ่ะอันดับแรกเลยเจกูจะให้นักเรียนรู้จัก อันดับแรกเลยนั่นคือก็คือแว่นขยายนะคะอ่าแว่นขยายมีรูปร่างลักษณะยังไงนักเรียนดูภาพตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปสองเสียงนะคะสองนะคะเสียงอ่าเสียงมาจากไหนเดี๋ยวเจกูอาราจะมาอธิบายอีกทีนึงนะคะข้อที่สามแสง ข้อที่สี่แม่เหล็กนะคะดูภาพแม่เหล็ก ข้อที่หนึ่งนะคะแว่นขยาย แว่นขยายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องขยายวัตถุหรือสิ่งของ ให้เกิดมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ และสามารถให้และทำให้สามารถมองเห็นสิ่งของเหล่านั้นชัดเจนมากขึ้นค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะคือเสียงอ่าเสียงเกิดจากอะไรคะ อ่าเสียงที่เกิดจากสิ่งต่างๆ เช่น การสั่นกระดิ่ง ต่อไปการดีดกีตาร์ แล้วก็เสียงจากนาฬิกาปลุกเป็นต้นค่ะ แหล่งที่มาของเสียงนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงที่เกิดจากคน เสียงที่เกิดจากสัตว์ แล้วก็เสียงที่มาจากวัตถุต่างๆค่ะสามนะคะ แสงอ่ะแหล่งกำเนิดของตามธรรมชาติของแสงคืออะไรคะ คือดวงอาทิตย์อ่ะดวงอาทิตย์ถือเป็นแหล่งกำเนิด ของแสงที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆสังเกตได้ไหมคะว่า เวลากลางวันเราได้แสงจากอะไรคะ จากดวง อ่าดวงอาทิตย์ พอเวลากลางคืนเราได้แสงจากดวง จันทร์นั่นเองค่ะอ่าต่อไปสุดท้ายสี่แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กคืออะไรคะ คือวัตถุที่มีคุณสมบัติดึงดูดส่วนที่ประกอบไปด้วยโลหะเช่น ตะปูอ่าตะปู ลวด อ่า น็อต เป็นต้นนะคะเด็กๆ สุดท้ายนี้ วิทยาศาสตร์น่ารู้ของเรานักเรียนพอจะรู้จักบ้างไหมคะอ่ารู้จักคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราล้วนแต่เป็นวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ที่สำคัญสำคัญที่สุดก็คือที่นักเรียนที่เจกุอาราบอกเมื่อกี้คืออะไรคะหนึ่งคือแว่นขยายใช่ไหมคะสองเสียงอ่าสามแสงใช่ไหมคะ สุดท้ายคือแม่เหล็กนะคะอาเจกุอาราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์